ส่องเก็บเห็ดยาย ได้หมอบได้ข้านเข้าไป มื้อนี้บ่อยากบ่วินดอก เป็นหลายเติบแล้วพี่น้อง มื้อนี้ยายอำเภอบ้านดุง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี สิพามาเบิ่งเห็ดผึ้งทาม เห็ดตับเต่า อันนี้เป็นนาปังพี่น้อง นาปังยายนี่แหละ แล้วก็อยู่เลาะนาปังยายนี่ก็สิมีเห็ดตับเต่าเกิดขึ้น หม่องเก่าหม่องเดิมยายคือเคยมาเก็บนี่ล่ะ บ่ได้ไปเก็บไสดอกพี่น้อง เก็บเอาแต่อยู่นาเจ้าของ หม่องเก่าหม่องเดิมหม่องเก่า หม่องเก่าเก่า มาส่องมันก่อนว่าสิมีบ่ เห็นหลายดอกเติบอยู่พี่น้อง หมานอยู่พี่น้องหมานหลายเติบอยู่ เห็ดหมู่นี้ได้หลายดอกเติบอยู่พี่น้อง ถ้าสิเอาออกหน่อยๆหัก พ่อค้าเพิ่นบอกว่า เอาออกหน่อยๆ มื้อนี้ยายสิมาขายคือเก่าหั่นล่ะ ว่าได้ขายได้เงินร้อยห้าสิบบาท มาสองมือเพิ่นได้ถอนกันไว้ได้เงินร้อยห้าสิบบาท กิโลละร้อยพี่น้อง เพิ่นซื้อให้กิโลละร้อย เห็ดก็บ่แพงดอกยามนี่เห็ดหลาย เห็ดโขกก็มีเห็ดปวกเพิ่นก็เจ้าก็ได้ เขาเจ้าไปเก็บ ซอยออกหน่อยๆว่าซั่นเพิ่นว่า เกือบมาบ่ทันว่าสิบ่เข้ามาแล้วล่ะอันดอนนี้ว่ามันบ่มีว่าซั่นมื้อนั้นก็ได้ มันนี้ก็เลยเข้ามาเบิ่งอีกเอ้ามีเป็ดมีจบเจือ มีพอได้เก็บอยู่ หมองเก่าหมองเดิมนี่ล่ะพี่น้อง แปดสิบดอกพุ่นล่ะ ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ผู้ใดเขามารับส้มรับฟังของอันซองของยาย ซองเก็บเห็ดยาย ผู้ใดวินผู้ใดอันยายทายวินวินก็ได้ขออภัยหลายๆ มองตั้งกองยายมันก็บ่ค่อยมีมันเป็น เพิ่มเป็นปลา เป็นปลา ต่ำๆ ปลาหูลิงปลาอัน มานี่ก็มาพออีกดอก จุ่มนึง โอ้ส่งหมานดีดอกมือนี่ ได้หมอบได้ข้านเข้าไป หาเห็ดเพิ่ง ถ้ามันมันหายากก็เห็ด เห็ดลูกค้าเห็ดลูกค้ามัน บ่ได้กลม หมู่นี่มีหลายดอกเลยพี่น้องมีดอกนึง หมองนี่บ่อยากบ่วิ่นดอกเพราะว่ามันเป็นโล่งๆยายได้ตั้งกล้องอยู่หมอง เป็นหลายเติบแล้ว นี่ติดดอกนมๆพี่น้อง น้ำท่วมซ้ำพี่น้อง น้ำไหลเข้าไปแล้ว ฝนตกหนักเมื่อคืนนี่ ฝนตกหนักคักหนักแน่ ให้เขามาซองเมืองกับบ่มีเห็ดดอกเทิงน้ำก็ท่วมแล้ว แล้วจะได้กลับขึ้นไปแล้วบัด ได้ดอกเถาดอกหนึ่งยายก็เลยสิเมื่อเอาเมื่อใส่ ทั้งเครื่องปลาหูลิงขึ้นก่อน บีถิ่มไป ลองเบิ่งเถื่อมัน มีเสือเถื่อมันเกิด มันได้ออกจากดอกหมอง เป็นตะออกตะออกเลียวเบิ่ง เบิ่งนี่พุ่นนะ ปลาหูลิงกับปลาเบ็ด เห็นดอกหนึ่ง โอ้ สองดอก หมองเคยมีก็มีคือเก่า มายามได้มาเอาเตะ หมองนี่ล่ะ มีสองดอกหน่อยๆ นี่คือเก่า มาเห็นสองดอกนี่ ดอกนุ่มๆ มองนี่บ่อันเห็นออกเธอเดียว นี่แหละเธอสอง ข้านเขามาเอาพี่น้อง ได้หกดอกพี่น้องมองนี่ บ่คิดว่าสิเกิดจักเม็ด เราเคยเกิดเทื่อนึงแล้วมาเบิ่งมันเฒ่าเบิดเลย ถิ่มเสื้อไว้นี่ นี่ละเกิดเทื่อที่สองมอง มองเกหน้ามองนี่ละ เป็นหลายเติบแล้วพี่น้อง สรุปมื้อนี้ยายก็ได้เห็ด ใส่ตาซ้ำนี่ละพี่น้อง มีแต่ดอกนม ไม่มีดอกเถาเลย ดอกเป็นตะขาย มื้อนี้ยายก็สิเอามาขายคือเก่าหั่นล่ะเอามาทอนไว้ บ่ได้ขายมื้อนี้ก็ขายมื้ออื่น มื้ออื่นก็มาเก็บตืมใส่กัน มื้ออื่นก็จักสิได้จักดอกล่ะถ้ามาเบิ่งเอา มาเบิ่งมาลุ้นเอา บ่มี ก็ยังส่งสิบ่ออกอีกแล้วล่ะพี่น้องเทิงน้ำก็ท่วม ท่วมหมองปลาเห็ดยาย มื้อนี้ยายก็สิเมื่อก่อน หาโมงเช้าแล้วพี่น้อง มาตั้งแต่เก้าโมงกว่าพุ่น มาลองหา หายากมันบ่ค่อยมี บ่ค่อยออก มันออกเทื่อละเท่านี้ล่ะบาดนี้มัน บอกว่าแต่เดือนมีนาพุ่นเนาะ มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาฮอดเกิดเดือนกรกฎาก็ยังออกอยู่ ครึ่งเดือนเรายังออกอยู่ ออกเกือบทุกมื้อ ถ้าเก็บก็ได้เกือบทุกมื้อ นี่ก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อให้น้องเมื่อก่อน